สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ It My Life ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราอยู่กันในช่วง Around the Table ค่ะ ตอนนี้นะคะมายืนอยู่ที่นี่เลยค่ะ หน้าร้าน Simba Buffet ค่ะ ร้านนี้เด็ดยังไงล่ะคะ เด็ดตรงที่ว่ามายเพิ่งมาทานเมื่อ 3 วันที่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ทนไม่ไหวค่ะ ต้องกลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลยมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ที่นี่นะคะเป็นร้านสไตล์อิตาเลียนนะคะ เป็นร้านบุฟเฟ่มีสเต็กสปาเกตตี้แฮมเบอร์เกอร์มีของทานเล่น มีขนมหวาน มีเครื่องดื่มนะคะ ที่พูดไปทั้งหมดนี้เขามีเวลาให้เรา 2 ชั่วโมง ราคานะคะจะมีอยู่ที่ 3 เรทราคาค่ะ มี 299 399 แล้วก็ 499 นะคะ ก็ลดหลั่นกันไปสำหรับตัวเมนูนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังจะมีในเรื่องของสิทธิพิเศษ ถ้าคุณมีเราชนะมีม33 นะคะ อันนี้ใช้กับที่ร้านนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันว่า 2 ชั่วโมงนี้นะคะ เราทานอะไรกันบ้าง แล้วก็เมนูมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นรายการอาหารของเรานะคะ <laughs> ที่วันนี้สั่งทานกันเยอะมากๆเลยนะคะ วิธีการสั่งอาหารของที่ร้านนี้เขาจะให้ QR code เรามานะคะ ก็หลักๆเนี่ยเขาจะมีเมนคอร์สให้ก่อน 2 จานนะคะ ต่อ 1 ท่าน แล้วก็ส่วนพวกอาหารอื่นๆ เราก็สั่งผ่านทาง QR code นะคะ ก็เลื่อนจากมือถือเราแล้วก็สั่งสั่งสั่งส่งเข้าไปที่ครัวได้เลย แล้วเขาก็จะส่งอาหารออกมาให้นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะคะก็ตามรอยมาได้นะคะ ที่ร้าน Simba Buffet นะคะ อยู่แถวเมืองทอง อาหารอร่อยค่ะ บริการดีนะคะ บรรยากาศร้านโอเคมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้อิ่มท้องมาก <laughs> นะคะอ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่าราคาที่บอกไปในตอนต้น 299 399 499 เนี่ยเป็นราคาเน็ตนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าเขารวมทั้งของหวานแล้วก็น้ำดื่มเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ไมค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาไมค์ลงคลิปใหม่ๆจ้า